สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมินนี่ อยู่โรงเรียนวัดสิงขอนไทย หนูอายุสิบเอ็ดปอยู่ป ห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออุ้มค่ะ หนูอายุสิบเอ็ด อยู่โรงเรียนวัดยานนาวา อยู่ป ห้า ค่ะ อยู่กรุงเทพ
อ่ะพร้อมนะครับ วันนี้เราจะเรียน
พร้อมค่ะพระจูน
คำศัพท์เกี่ยวกับ
พระอาจูน
เกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษสำหรับเด็กๆนะครับ อ่า โอเคนะครับ ดูนะครับ จะอ่านเอง เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราต้องอ่านนะ School Vocabulary Chart
สกูล
Chart School Vocabulary Chart Chart แปลว่าแผนผัง
อะไร
Chart แปลว่าอะไร Chart
ใช้
แผนผัง
แถมพัง
โทรศัพท์
แผนผังหรือแผนภูมิอ่ะ เคยเห็นปะ แผนผังหรือแผนภูมิหรือว่า chart แผนผังหรือแผนภูมิคำศัพท์เกี่ยวกับโรงเรียน School Vocabulary Chart โอเค
แอปเปิ้ล
อันแรกอะไรครับ นี่ อันแรก
กระเป๋า
กระเป๋าภาษาอังกฤษเรียกกระเป๋ากระเป๋าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
ใครๆก็มีใครๆต้องเอา
กระเป๋าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร bag
แบก
Bag
กระเป๋าโรงเรียนในภาษาอังกฤษเขาจะใช้อยู่อยู่สามคำ
อะไรมั่งคะ Bag
บางคนอาจจะใช้ว่า bag กระเป๋า บางคนอาจจะใช้คำว่า school bag
และอันที่สามค่ะ
บางคนอาจจะใช้คำว่า book bag
ฮะ Book bag
ครับ แปลว่ากระเป๋าโรงเรียนหมดเลย กระเป๋าที่เราใส่หนังสือไปโรงเรียนนั้น นั้นเราจะใช้อยู่สามคำหนึ่ง
ต่อไปดินสอ
bag
Bag
สอง school bag
School bag
สาม book bag
Book bag
book bag โอเค กระเป๋า bag ต่อไป อันนี้อะไร ดินสอภาษาอังกฤษว่าดินสอ
ดินสอใครๆก็ต้องมี
อ่ะ อะไรครับ
ดินสอ
pencil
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 pencil แปลว่า
Pencil
pencil ดินสอ
ดินสอ
books
Book
books
หนัง
books
Book หนังสือ
book หนังสือ
หนังสือ crayons
crayon
crayons
crayon สีเทียน
Crayon
crayons สีเทียนต่อไปนี่แหละ
อะไรมองไม่ชัด
มา
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
อะไรครับ
ไม้ไม้บรรทัดไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
ruler
rulers
Ruler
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 rulers
ไม้บรรทัด อันนี้
ไม้บรรทัด
desk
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 desk แปลว่าโต๊ะเรียน
โต๊ะเรียนเอาไปด้วยเหรอ
โต๊ะเรียนอันนี้อะไรครับ book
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 หนังสือ ต่อไป
หนังสือ
notebook
notebook
Book
notebook คืออะไร
หนังสือ
ไม่ใช่ notebook คือสมุดบันทึก
เอ้ยไม่ใช่ ใช่
สมุดบันทึก ถ้า book book หนังสือ
แม็ก
notebook คือสมุดบันทึกเข้าใจไหมครับโอเค
ต่อไปแม็ก
notebook สมุดบันทึกต่อไป
แม็ก
stapler
Stapler
Apple
stapler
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 เพอเพอมีลอลิงกัมเพอ
เพอ
stapler
ต่อไปกบเหลา
Stapler กบเหลา
stapler คืออะไร stapler คืออะไร stapler
ที่ที่
บ้านเราเรียกว่าแม็กบ้านเราเรียกแม็กมันยี่ห้อแม็กมันชื่อยี่ห้อมันเข้าใจไหม
เย็บ
จริงๆมันก็คือ เครื่องหนีบกระดาษใช่ไหมเครื่องหนีบกระดาษใช่ปะบ้านเราเรียกแม็กแม็กตลอดเพราะมันยี่ห้อมันชื่อแม็กเข้าใจปะ
เป็ด
ภาษาอังกฤษเรียกว่า stapler
กบเหลา
stapler stapler แปลว่า
Paper
สเทป
เครื่องหนีบกระดาษหรือแม็กนั่นเองแม็กหนีบกระดาษโอเคไหมต่อไปอันนี้อะไรดูภาพ
กบเหล
กบเหลา
ก่อนกบเหลาดินสอภาษาอังกฤษเรียกว่า
า
sharpener
ชาแบนเนอร์
Sharpener
sharpener
ชาแบนเนอร์
Sharpener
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 กบเหลาดินสออันนี้อะไร glue stick เดาดิ
กูสิ
glue stick
กูสิ
Goose
glue glue
แปลว่าน้ำ
glue แปลว่า
นี่
glue แปลว่ากาว กาวไว้ทำอะไรกาว บอกอาจารย์นี่กาวไว้ทำ
กาวเอาไว้ทา
เอาไว้ทากระดาษไว้ติดกระดาษ
ทา
กาวไว้ทำอะไรนะกาวไว้ทำอะไรนะ ตั้งตั้งใจอย่าเล่นอย่าเล่นตัวนี้อัดเสียงอยู่นะ กาวไว้ทำอะไรบอกอาจารย์ดิ เดี๋ยววันหลัง
กาวเอาไว้ทา
กาวเอาไว้ทากระดาษ
กาวไว้ทา ทากระดาษแบบให้มันเชื่อมติด กัน
glue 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 มีลอลิงกับอ่านดิ glue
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 กู
glue
stick
ติด
สติก
glue stick
จูสติก
เคยเห็นไหมมันเป็นมันเป็นหลอดแล้วเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็ทากาวทาติดกระดาษเข้าใจปะเราเรียกว่า เราเรียกว่าแท่งแท่งกาวใช่ไหม
ต่อไป
เคยเห็นแท่งดินสอไหม
เคยค่ะ
อ่าอันนี้ดินสอใช่ปะ อันนี้เป็นดินสอใช่ไหม อ่าแต่ glue stick มันจะเป็นแท่งแบบนี้แล้วก็เปิดฝาแล้วก็ทาทาเสร็จแล้วก็ปิดฝาเราเรียกว่า แท่งแท่ง
ต่อไปกรรไกรหนูพกนะหนูพกไปโรงเรียน
เป็นหลอดใช่ไหมเป็นหลอดเป็นแท่ง กาวกาวทากระดาษติดกระดาษเอาไว้ติดกระดาษใช่ไหมเรียกว่า glue stick เห็นไหม
ต่อไปกรรไกร
ต่อไป กรรไกรภาษาอังกฤษกรรไกร
หนูพกนะหนูพก
กรรไกรมีสองขาเป็นพหูพจน์อย่างเดียว scissors
ซิสเซอ
Scissor
scissor
ซิสเซอร์
Scissor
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 กรรไกรต่อไปนี่แหละ paper clip
เบอร์คิ
Paper clip
paper clip
Paper clip
คลิก
paper clip แปลว่าที่หนีบกระดาษฮะ
ที่หนีบกระดาษ
อันนี้อะไร
paper clip ว่าไหม paper clip
ต่อไปอะไรคะอาจารย์
ที่หนีบกระดาษต่อไป crayon
สีเทียน เคยอน
crayon
เคยอน
Care
สีเทียน
สีเทียน
เทีย
อันนี้อะไรยางลบยางลบภาษาอังกฤษ
ยางลบภาษาอังกฤษ
ยางลบภาษาอังกฤษใช้อยู่สองคำ ตรงนี้อ่านว่า eraser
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 eraser ยางลบ บางทีเราใช้คำว่า rubber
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 Lumber
rubber
อาจารย์ไม่เห็นหันไปหามินี่เลย
ยางลบหรือ eraser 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 ก็ยางลบเหมือนกัน ภาษาอังกฤษยางลบใช้อยู่สองคำหนึ่งใช้คำว่า rubber
Rubber
และใช้คำว่า eraser
Eraser.
ในในที่นี้เขาใช้คำ eraser ยางลบต่อไป อันนี้อะไร ง่ายสุดแล้ว
แอปเปิล
apple
Apple.
apple
Apple ไม่ใช่ Apple
apple ผลไม้ผลไม้
Apple.
ต่อไปนี่แหละ paper
Paper.
แปลว่าอะไรครับ paper ครับ
Paper ก็สม
นี่ไง
กระกะกระดาษกระดาษ
กระดาษ paper แปลว่ากระดาษนี่กระดาษกระดาษ paper
กระดาษ
paper
กระดาษ
ต่อไป
ไงสมุด
chalkboard
Chalkboard
รู้จักกระดานไหมกระดานมีสองชนิด
กระดาน ก็ที่พระทานใช้ไง
กระดาน
กระดาน
กระดานขาว
กระดานขาวและกระดานดำกระดานดำใช้ชอล์กเขียนแบบโบราณแบบโบราณนะ แต่ประหยัดนะครับ กระดานขาวนี่เปลืองครับใช้
ต่อไปแป๊บนึง คุณครูเหรอ
marker อ่ะ chalkboard
ชอล์ก
กระดานใช้ชอล์กกระดานใช้อะไร
เด็กนักเรียน
กระดานใช้ชอล์กเขียนนะหรือ chalkboard อ่ะต่อไปนี่ได้
กระดาน
boy
บอย
boy เด็กผู้ชาย girl
เด็กผู้หญิง
girl เด็กผู้หญิง
ผู้หญิง
school
สคูล
ครู
school เป็น school
ครู
I go to school school แปลว่าอะไร school แปลว่าโรงเรียน school
อืม
โรงเรียน
ต่อไป
school โรงเรียนต่อไป globe
โลกโลก โลกจำลอง
รูปโลก รูปโลก
โลกจำลอง
ในห้องเรียนจะมีรูปโลก เอาไว้ดูแผนที่ว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหน อเมริกาอยู่ตรงไหน เป็นรูปรูปโลก เป็นโลก โลกกลมๆใช่ไหมครับ ตั้งโต๊ะนะ
ต่อไปเก้าอี้
เราเรียกว่า globe อ่านดิ
Girl.
กลู
globe ลอลิงกัม globe globe
กลู
Girl.
globe ลูกโลก ต่อไป อันนี้อะไร
เก้าอี้
chair เก้าอี้ chair เก้าอี้ pencil
Pencil.
pencil อะไร pencil
Pencil
Pencil.
ดินสอ นั้นคำศัพท์วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรครับ แผนผังเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับโรงเรียนเราต้องรู้นะ
วันนี้เราเรียน
คำศัพท์เกี่ยวกับโรงเรียนเราต้องรู้ปากกาภาษาอังกฤษว่าไง ดินสอยางลบ กระเป๋า สีเทียน สมุดบันทึกนะ ที่หนีบกระดาษนะ พวกนี้
สีไม้ไปไหนอ่ะ
กรรไกรพวกนี้เราต้องรู้นะเข้าใจไหม
สีไม้
เอาละวันนี้เอาแค่นี้นะ